เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าการตรวจสภาพรถยนต์คืออะไร และทำไมเราต้องตรวจสภาพรถยนต์ด้วย รถอายุกี่ปีถึงต้องตรวจสภาพคลิปนี้มีคำตอบครับ เพื่อนๆครับ การตรวจสภาพรถยนต์คำตอบก็ตรงตัวครับ ก็คือการตรวจสภาพรถยนต์ว่าเหมาะสมกับการใช้งานบนท้องถนนหรือไม่ ก่อนเสียภาษีรถยนต์ประจำปี และสาเหตุที่ต้องตรวจสภาพก็เพราะว่ารถยนต์เราครับมีอายุการใช้งานที่มากขึ้นทุกปีทุกปีถูกต้องไหมครับ ตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง บอกไว้ว่า รถที่จะนำมาใช้บนท้องถนนต้องมีสภาพที่มั่นคงแข็งแรง มีลักษณะขนาดและเครื่องอุปกรณ์ส่วนควบของรถถูกต้องตามที่กำหนดไว้ในกฎกระทรวง เพื่อความปลอดภัยของผู้ขับเอง ผู้โดยสารและก็เพื่อนร่วมทางคันอื่นๆ อีกทั้งยังรวมไปถึงสภาพแวดล้อมต่างๆครับที่จะไม่ก่อให้เกิดมลภาวะ และรถที่เข้าข่ายต้องตรวจสภาพรถประจำปีก่อนเสียภาษี แยกเป็นประเภทประเภทได้ดังนี้ครับเพื่อนๆ ข้อหนึ่งครับ รถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกินเจ็ดคนหรือว่ารถเก๋งนั่นแหละครับเนาะที่มีอายุการใช้งานเจ็ดปีขึ้นไปครับเนาะ จะต้องตรวจสภาพและสองครับรถยนต์นั่งส่วนบุคคลแบบเกินเจ็ดที่นั่งอย่างรถตู้พวกนี้ครับเกินเจ็ดปีก็ต้องตรวจสภาพเช่นเดียวกัน และสามครับรถยนต์บรรทุกส่วนบุคคลที่มีอายุการใช้งานเจ็ดปีขึ้นไปรถกระบะนะครับเนาะก็ต้องตรวจสภาพ และข้อสี่ครับก็คือรถจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์เรานะครับต้องต้องห้าปีก็ต้องตรวจสภาพ และการนับอายุก็ให้นับตั้งแต่วันที่จดทะเบียนวันแรกนะครับเนาะสมมติจดปีหกสิบเราก็นับหกสิบเป็นหนึ่ง หกหนึ่งเป็นสองอย่างนี้นะครับ เจ้าของรถนะครับ จะต้องนำรถไปตรวจสภาพที่สถานตรวจสภาพรถของเอกชน หรือว่าตรอครับที่รับอนุญาตจากขนส่งทางบกแล้ว หรือว่าหน่วยงานราชการครับของกรมการขนส่งทางบกก็สามารถตรวจสภาพรถได้เช่นเดียวกัน ซึ่งสถานตรวจสภาพรถเอกชนเนี่ยครับจะมีป้ายอักษรย่อตรอให้เห็นชัดเจนเลยครับเนาะแล้วก็มีสัญลักษณ์รูปฟันเฟืองเคยเห็นใช่ไหมฮะเขาจะมีช่างมีที่มีความชำนาญครับคอยควบคุม และก็คอยตรวจสภาพรถของเราและเอกออกเอกสารให้กับเราครับเพื่อชำระภาษีรถประจำปี แต่มีหมายเหตุนะครับเนาะรถที่มีการดัดแปลงสภาพรถ หรือว่ารถที่ขาดการต่อทะเบียนเกินหนึ่งปีขึ้นไปจะต้องไปตรวจสภาพที่หน่วยงานของกรมการขนส่งทางบกนะครับหรือว่าขนส่งเท่านั้น และหากเพื่อนๆชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามไว้นะครับเนาะโค้ชฉลองจะมีคลิปดีๆมาแบ่งปันกับทุกท่านเป็นประจำครับและสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านเดินทางอย่างมีความสุขขอให้ถนนทุกสายที่ท่านเดินทางไปเป็นถนนสายมิตรภาพ นะครับด้วยรักและห่วงใยจากใจโค้ชฉลองครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ